ชุบกับก็ดี
จบก่อน เดี๋ยวเอาปลั๊กไฟมาให้เชื่อมกัน
มีรูหัว ตัวนี้เป็นตัวนี้
นี่แม่นี่ เออ
มีรูหัว
ตัวนั้นมันนี่เป็น
เออ
น้องปอมก็จะ
เอากุญแจไปแม่จะเริ่มเข้าบ้านก็ได้ มาเอาไปให้แม่ก่อนก็ยังมา ใส่ข้าวเดียว
ทำยากเหมือนกันนะคะ ยังไม่ได้สักตัวเลยนะคะ เพราะว่ามันใหญ่นะคะ เครื่องใหญ่ก็ต้องใช้เครื่องมือนะคะ
มันก็ถือล็อกมันก็เอาไหม ถือล็อกไหม
เออ เครื่องนี้ก็ได้ขึ้นแล้วนะคะ เครื่องนี้ก็ได้ขึ้น
ล็อกมันก็ได้นั่น เออ ตัวที่
โอ้โห ทำยากเหมือนกันนะคะเนี่ย
นอกจากนั้นมีแต่หนีบใช่ไหม มีแต่หนีบ มีแต่หนีบ เขาบ่ทันเขา กดออก กดออกซะก่อน มันเลย เข้าได้อยู่ เบิ่งทีละตัวงัด
โอ้ เพิ่งรู้ว่าทำยากเหมือนกันนะนี่
บีบเขามันแกบแล้วก็ปิดเขาเลย แกบมันบ่นี่ เอา นี่ก็ได้แล้ว นี่ก็ได้แล้ว เอานี่มา
นี่แหละทำไมเราถึงไม่ทำเองนะคะ ก็หลายคนช่วยกัน จึงได้นะคะ เพราะว่า
เดี๋ยวผมดู
เลยไม่ให้คุณลุงทำเอง
ก็มันตัวนี้นะเพราะมันต้องมี
ต้องรอพ่อใหญ่ช่างพ่อใหญ่ช่างแล้วก็หนุ่มๆที่ช่วยกันอยู่ขณะนี้เป็นนักเรียนโรงเรียนเทคนิคนะคะเป็นช่างเทคนิคกันหมดเลยนะคะ
ตัวนี้ครับแห้งก่อนแห้งไว้แต่ก็ เดี๋ยวจังไปเอาอันบักใหญ่มาก ตัวนี้
บางคนก็เป็นช่าง
เดี๋ยว
คอมเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
ลองก่อน
บางคนก็เป็นช่างไฟ
แต่ว่าตัวนี้มันมีตัวหมุนในตัวมันบ่
นะคะ บางคนก็เป็นช่าง
มองว่าหนึ่ง
ไว้ใส่
ซ่อมเขาเรียกว่าอะไร
โอ้ โอเค
สาขาอะไรนะ
มันตามมันจะตัวกัน
แรงมากว่า
<laughs> บางคนก็เป็นช่างอิเล็กนะคะ ซ่อมทุกอย่างเกี่ยวกับไฟฟ้า
ไม่บอกหันมานะพี่เอามาหันใส่คนลองมาด้วย
บางคนก็เป็นช่างไฟฟ้านะคะ
แห้งบ่
เรียนช่างไฟฟ้านะคะ
เดี๋ยวว่าบ่เนี่ยเดี๋ยวว่าเนี่ย
นี่ก็คือ
ไปแน่นอน
นักเรียนวิทยาลัยเทคนิคของเรานะคะ
ปวด
แล้วก็เป็น
เงียบพร้อมเลย
ครูพี่เลี้ยงในโครงการของเราด้วยนะคะ เป็น
เร่ง
อาสาเป็นจิตอาสารับใช้ในที่ทำงานด้วยนะคะ
ว่าเร่งต้องแห้งมือตาเบอร์สอง
น้อย
จิตอาสารับใช้ในโบสถ์นะคะ
ตาย
ว้าว ลองแล้ว ตัวนี้ได้ลองแล้ว
แห้งบ่
หนาวว่ะคือ
มันติดอะไรตรงนั้น อันนี้เบอร์ไหนคะเนี่ย
สร้างเลย
แห้งอยู่แห้งบ่ เดี๋ยวพอมันไปบ่
มันสั่นเนี่ยเว้ย
ตอนนั้นมันติดอะไรเหรอคะ
ทำอย่างจนเบิด
ทอดพี่แล้วบ่
ตรงนั้นมันติดอะไรพ่อ พ่อใหญ่ มองหันมันติดนี่ยังอยู่บ่
บ่ท่านหงายบ่ท่านไหนมันน็อตมันนอนอยู่ โอ้เย็นฮอดเลย
ยกก็ขึ้น
นี่ตัวนี้มันเฮาต้องเอาน็อตขันนี่นะมันเทียงก่อน
ต้องขี้ล็อก แกนะ
เฮาอันมีบ่หันคีมล็อกเฮา
เอาตัวนี้ลง
มือ
ตาม
เจ็ด
ลงเลย
นะพ่อคีมล็อกเฮาสิได้จากไสบัดนี้
มีอยู่ หลอกมี
อยู่ไสอยู่บ้านพุ่นบ่
อยู่บ้านน้ำปอเพิ่นมีอยู่
โอ้ยน้ำพอ พ่อใหญ่สิบ่ได้เมื่อเอาติพ่อใหญ่
แต่ว่าตัวนี้กันเฮาบ่ให้มันตายมันมีตัวใดบ่ใช่บ่ตายเนาะ บ่ให้มันตาย
แต่ว่าส่วนมากเฮาก็จะให้มันสายแม่นบ่เพราะว่ามันจะได้ทั่วถึง
อัตโนมัติได้ มันปรับมันตายเลยนะ
นี่ลองดู
มันเห็นเลยมันบ่มี
ใหญ่
มันบ่ตายคือเอาออก
แต่ที่ขัด
มันสายนะคะ ไม่งั้นมันไม่ทั่วถึงกัน
ที่บ่ เออนี่ได้ตัวแม่แม่แม่ ลองเปิดมันเปิดอีกดู
เนี่ย
เดี๋ยว เปิดเบิ่ง เดี๋ยวนี้มันสาย เดี๋ยว ต้องยกขึ้น เอาเข้าคือเก่าอยู่ ตัวนี้เข้า เข้าสายบ่ เข้าแล้ว เข้าแล้วบ่ นั่น บ่สายเดียว บ่แม่นนั่นเนาะ
ต้องเอาออกอย่างเดียว
ให้มันสายนะครับ ดีแล้ว
ง่ายขึ้นเลย
มันสิเป็นระบบ
มีมือลองมือได้
สายแล้ว
ได้ ได้ มีแค่นี้ไปเก็บไว้ของไป
โอ้ ก็จะทำยากเหมือนกันนะคะ
40 ใบ 40 ใบกว่าเสือสองใบ
เราสามารถปรับระดับได้ไหม ปรับระดับขาตั้งได้ไหม
บ่ได้
เดี๋ยวเราเอาขึ้นสูงกว่านี้นิดนึงไว้ ระดับที่พี่น้องนั่งอยู่บนเก้าอี้ ว้าว ระวังนะคะ
เอาเป็นสองคนเลย
ได้
เอาขึ้นไว้ในระดับที่ว่าพี่น้องนั่งอยู่บนเก้าอี้อ่ะ เออ นั่นแหละ
ทำไมได้
เจ็บไหมล่ะลูก น้องบีม น้องบีมโดนเจ็บไหมล่ะลูก บาดเลยเหรอ
มัน
เลยเจ็บจนได้เนาะ ระวังหน่อยนะลูก
เครื่องบินนั่น สองอันนี้มันแห้งแล้วอะ
ไม่ใช่แล้ว
ครับ
โอ้ ยังต้องปรับอีกนะคะ ยังต้องปรับอีกอยู่นะคะ เพราะว่ามันใหม่อะเนาะ ก็เลยยังไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่นะ
ได้ เอ๊ะ เอาข้างหลังก่อน
เข้าไปมันก็